ช็อก คู่รักมาราธอนเคยเลิกกันเพราะความเจ้าชู้เป็นเหตุ คบ 3 ปีเลิกจับได้แอบมีคนอื่น ล่าสุด ลีซอเฟียสได้มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์อัปเดตงานแต่งงานที่จะมีขึ้นเดือนพฤศจิกายน 2523 และพร้อมจะมีลูกทันที แต่บอกเลยว่ากว่าเส้นทางรักของทั้งคู่จะมาถึงจุดนี้ได้ ทั้งคู่เคยเลิกกันมาแล้วเพราะเรื่องความเจ้าชู้ของฝ่ายชาย โดยเฟียสย้อนเล่าว่า ตอนนั้นเขาเป็นแฟนกันได้ 2-3 ปี ก็ตัดสินใจเลิกกันเพราะเรื่องผู้หญิง ปกติฝ่ายชายจะเป็นคนที่พกโทรศัพท์ติดตัวตลอด และเรารู้สึกว่าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไป ปกติเราเคยได้ยิน แต่ไม่เคยเห็น หรือจับได้เอง แต่มีอยู่วันหนึ่งเขาลืมโทรศัพท์ไว้ แล้วก็มีข้อความเด้งขึ้นมาบนหน้าจอพอดีว่าที่รักค้าอยู่ไหน นาทีนั้นหน้าชาใจหล่นไปอยู่ตาตุ่ม เราเลยนำโทรศัพท์ไปให้ฝ่ายชายปลดล็อก แล้วไล่อ่านข้อความ ซึ่งตอนนั้นยอมรับว่าช็อก มันเจ็บตรงที่ช่วงนั้นเราไม่อยู่ ไปถือศีลที่อินเดียและบวชเพื่อเขา เพราะงานเริ่มไม่ค่อยดี ช่วงเวลา 10 วันที่เราอยู่อินเดีย แต่ฝ่ายชายไปนัดเจอสาว ขณะที่ลีซอเล่าว่านาทีนั้นทำตัวไม่ถูก แต่ก็ยอมรับผิดทุกอย่างเล่าหมดเปลือก สารภาพว่าเคยไปเจอกันหนึ่งครั้ง เฟียสเลยตัดสินใจเลิก บอกกับฝ่ายชายว่าถ้ายังไม่พร้อมก็เลิกกันไปก่อน ให้เขาไปใช้ชีวิตโสดให้เต็มที่ แม้อีกฝ่ายจะไม่ยอม แต่เราก็ขอแยกกันอยู่ มันเลยเป็นที่มาเพื่อนชอบแซวว่าลีซอโดนไล่ออกจากบ้าน หลังจากผ่านไปเกือบ 2 สัปดาห์ ลีซอก็เลิกนิสัยเจ้าชู้ และเดินหน้าง้อเฟียสเต็มที่ สุดท้ายเลยโทรไปสารภาพกับคุณแม่ของฝ่ายหญิง ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด และให้คำมั่นสัญญากับท่านว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว